หน่วยที่ 2 โครงสร้างภาษา python นะคะ สำหรับโครงสร้างภาษา python นักเรียนมาเรียนรู้ว่าโครงสร้างภาษา python มีส่วนประกอบอะไรบ้างค่ะ ในส่วนของโครงสร้างภาษา python มีทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 reuse code ตัวนี้ก็คือเป็นรหัสที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ ส่วนที่ 2 ฟังก์ชัน ก็คือส่วนของการทำงานของโปรแกรม และส่วนที่ 3 main program หรือ control code ก็คือรหัสสำหรับการควบคุมในการเขียนโปรแกรมทั้งหมดค่ะ จากนั้นลองมาเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบขั้นตอนของการทำงานของโปรแกรม python กันนะคะ ลำดับที่ 1 การออกแบบโดยใช้ภาษาธรรมชาติ เป็นการใช้ภาษาพูดที่เข้าใจง่าย และอธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม ได้อย่างเข้าใจเป็นภาษามนุษย์ ในส่วนที่นี้ครูเจนจะยกตัวอย่างของโปรแกรมการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมค่ะ อันดับแรก ขั้นตอนที่ 1 เริ่มการทำงาน ขั้นตอนที่ 2 นำเข้าข้อมูลความกว้าง ขั้นตอนที่ 3 นำเข้าข้อมูลความยาว ขั้นตอนที่ 4 คำนวณพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม สูตรเท่ากับกว้างคูณยาว ขั้นตอนที่ 5 แสดงผลพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม และจบการทำงานค่ะ เมื่อนักเรียนได้ออกแบบภาษาโดยธรรมชาติแล้ว จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราจะมาออกแบบโดยใช้รหัสจำลองกันนะคะ รหัสจำลองเป็นการใช้ภาษาที่มีโครงสร้างกระชับ และไม่ขึ้นกับภาษาโปรแกรมใด ซึ่งนักเขียนโปรแกรมส่วนใหญ่สามารถเรียนรู้และเห็นขั้นตอนการทำงาน และนำไปประยุกต์ใช้ในการเขียนโปรแกรมในภาษาต่างๆ ได้เลยค่ะ ในที่นี้คุณครูเจนได้ให้นักเรียนลองยกตัวอย่างในส่วนของโปรแกรมการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยม เราลองมาออกแบบรหัสจำลองกันนะคะ ขั้นที่ 1 Start ขั้นที่ 2 Input Width ก็คือการป้อนในส่วนของความกว้าง ขั้นที่ 3 Input Length ก็คือการป้อนในส่วนของข้อมูลของความยาว ขั้นที่ 4 Compute Area with Length นี้ก็คือการแสดงผลการคำนวณ เท่ากับ width ก็คือความกว้าง คูณก็คือใช้เครื่องหมายดอกจัน แล้วก็ length ก็คือคูณด้วยความยาวนั่นเองค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่ 5 ก็จะ output area ก็คือแสดงผลของพื้นที่สี่เหลี่ยม และสุดท้ายขั้นตอนที่ 6 ก็คือหยุดการทำงานค่ะ เมื่อเราได้ในส่วนของการออกแบบรหัสจำลองแล้ว ตอนนี้นักเรียนลองเอามาใช้ในการเขียนผังงาน flowchart กันดูนะคะ การเขียนผังงาน flowchart เป็นการใช้สัญลักษณ์เพื่ออธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมให้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เริ่มต้นอันดับแรกก็คือ Start จากนั้นเก็บพื้นที่ในส่วนของ Width แล้วก็มา Length ความยาว แล้วก็มีการคำนวณ Area Width คูณด้วย Length นะคะ จากนั้นแสดงผล Area ก็คือแสดงผลของพื้นที่ แล้วก็ Stop หยุดการทำงานค่ะ